ผมสวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาตำมือครับผม การตำมือปืนก็สิมีส่วนผสมก็คือถ่านครับผมขี้เจียแล้วก็มาดครับผมก่อนอื่นก็เอาน้ำลงไปครับผมหลังจากนั้นก็เทขี้เจียลงเพื่อสิละลายน้ำเนาะครับเนาะกะว่าขี้เจียละลายน้ำแล้วเราก็เอาถ่านนี่แหละครับผมถ่านห้ากองนี่แหละต่อขี้เจียห้าขีด นี่แหละครับผมละลายน้ำไปครับผมกะว่าขี้เจียมันละลายเลยเบิดก็เอาถ่านลงไปครับผม หลังจากทานลงไปก็คนครับผมคนจนมันแห้งเด้อพี่น้องครับผมให้มันแห้งๆให้น้ำมันบกครับผมหลังจากที่มันแห้งแล้วมันก็สิออกสีขาวๆประมาณนี้แหละครับผมก็ถือว่าได้การครับผมหลังจากนั้นเฮากับ ปรุงครับผมปรุงพักไว้ก็มาตำมาดครับผมเพื่อว่าสิให้มาดมันละเอียดเนาะ จังเอาถ่านม้วนนี่ลงครับผมหลังจากมาละเอียดแล้วก็เอาถ่านลงครับผมขูดขูดขูดถ่านลงครับผมก็มาตำปนกับมาดที่เฮาตำไว้ก่อนหน้านั่นแหละครับพี่น้อง ตำไปตำไปครับผมพุ่นละจนพุ่นละ มันแดกพุ่นละครับก่อนที่ได้นี่ก็ประมาณห้าหกชั่วโมงอยู่ครับการตำนี่เนาะแต่ละเทื่อครับเฮ็ดยากอยู่ครับผมตำแล้วก็มาฮ้อนครับผมหนุ่มบ้านป่าก็มาฮ้อนนี่แหละฮ้อนก็อีแม่เราสองคนครับให้เราจับซอยเนาะหลังจากฮ้อนแล้วหนุ่มบ้านป่าก็ได้มาตากผึ่งแดดครับผมพุ่นละก้อนเม็ดก็ขวยหมดครับงามๆเลยครับผมจากนั้นแล้วก็สิลองครับผมพุ่นละปื้ยคักปานหยังครับผมลองสนีแล้วบ่พอครับมาจุดใส่มือให้เบิ่งอีกครับผมข้างนี้บ่พอก็สิเอาอีกข้างนึงครับ นี่แหละครับผมขี่ก็ประมาณนี่แหละครับผมเบิ่งขี่อยู่มือก็เกลี้ยงเป็นแล่นครับใส่ได้ครับ จังไดก็ฝากติดตามไปด้วยครับถ้ามักคลิปนี้